สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube เลยนะคะ สบายกันดีนะหวานก็สบายดีมากๆค่ะ episode นี้นะคะหวานก็จะมาเล่าเก็บรายละเอียดต่อนะคะกับดาราจักรรักลำนำใจตอนที่ 30 นะคะก็ค่ำวันนั้นขณะที่หลิงปู้อีก็นั่งรถม้ามาส่งนางเอกของพวกเราเช่นเคยนะคะเขาก็ค่อยๆทายาที่ข้อมือของนางอย่างเบาๆแต่เศร้าชางก็ไม่วายบ่นออกมาว่าเจ็บเขาก็จึงเป่าไปบริเวณแผลที่ช้ำเพื่อให้นางเนี่ยเจ็บน้อยลงแล้วก็บ่นว่าตอนนี้รู้จักเจ็บแล้วหรือแล้วทำไมยังไปบังให้กับฮองเฮา นางก็ตอบว่าถ้านางไม่บังคนที่จะเจ็บตัวก็คือฮองเฮาซึ่งนางทนไม่ได้หรอกเขาจึงสอนว่าต่อให้เจ้าไม่เอาตัวบังฮองเฮาก็ไม่เจ็บหรอก เหวินชิวจินน่ะไม่ได้โง่ถึงนางจะด่าทอฮองเฮาแต่นางย่อมเจียมตัวหากเจ้าไม่บังนางย่อมลดแรงลงแล้วปัดไปทางอื่นไม่ทำให้ถูกตัวของฮองเฮาหรอกเซาฉางก็บ่นน้อยใจเชิญเขาหัวเราะได้ตามใจเลยใครจะไปรู้ความคิดซับซ้อนของคนสูงศักดิ์อย่างพวกท่านได้ล่ะหลิงปู้อีเตือนนางด้วยความเป็นห่วงว่าต่อไปเจ้าอย่ายื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าไม่เกี่ยวข้องอีกเหวินชิวจินเป็นธิดาของอ๋องเฉียนอันฮองเฮามีฐานะสูงส่งทำไมเจ้าต้องคิดว่าฐานะอย่างพวกเขาต้องการคนปกป้องแต่เศร้าชางก็แย้งว่าแล้วทำไมท่านคิดว่าฮองเฮาไม่ต้องการให้ข้าปกป้องล่ะก็อาจจะใช่ที่ฮองเฮามีฐานะสูงส่งแต่ตอนที่พระนางโดนแม่นางเหวินดูถูกท่านกับฮองเต้อยู่ที่ไหนใหญ่ท่านน่ะคิดว่าผู้ที่แข็งแกร่งไม่ต้องการการปกป้อง เขาจึงย้อนถามด้วยแววตาที่เศร้าหมองว่าแล้วคนแข็งแกร่งอย่างเจ้าใหญ่ไม่ต้องการให้ข้าปกป้อง เซาฉางยังไม่ทันได้ตอบรถม้ามาถึงหน้าจวนพอดีเขาจึงชวนนางลงจากรถแต่ก่อนนางจะเข้าบ้านเขาก็เรียกเอาไว้แล้วพูดว่าตอนอายุ15เขาเคยเห็นทะเลหมอกบนยอดเขาที่กระจ่างสดชื่นเหมือนตอนที่อยู่ที่อำเภอหัวใบหน้าของเจ้าดูมีอิสระไร้สิ่งบงการสายตาที่เจ้ามองข้าทำให้ข้ามีความสุขข้าชอบที่เจ้าไม่เกรงกลัวอิทธิพลไม่กลัวความลำบากเจ้าต้องรู้ไว้เจ้าน่ะเข้ามาปั่นป่วนในใจข้าก่อนนางพยายามจะแย้งว่าข้าเปล่าทำสักหน่อยแต่เขาก็รีบพูดต่อว่าคนอย่างข้าไม่มอบใจจริงให้ใครง่ายๆแม้เมื่อมอบไปก็ไม่คิดจะหันหลังกลับแต่หากเจ้าไม่อาจมอบใจจริงให้ข้าได้เช่นนั้นข้ายอมนำใจนี้กลับคืนมาเสียดีกว่า พูดจบก็หันหลังกลับปล่อยให้เซาชางยืนมองตามด้วยจิตใจที่วาวุ่น ที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง เสี่ยวเย่โหกำลังนั่งดื่มกับองค์หญิงสามอยู่ นางหัวเราะชอบใจที่แผนของท่านน้าสามารถใช้ได้ดีกับตระกูลหวนเช่นนั้น เราน่ะแค่โปยเหยื่อเล็กน้อย นางก็ติดกับไปล้อมเหรียญกระสาบซะงั้น เขากระซิบบอกอีกว่าได้ไปติดสินบนคนที่เป็นธุระให้นางแล้ว ถึงเวลาเราจะได้เหรียญปลอมมาอยู่ในมือในราคาที่ต่ำ ถึงตอนนั้นเจ้าก็นำไปใช้ในศักดินาที่ดินได้แล้ว เจ้าก็จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ แต่องค์หญิงสามนางก็ยังกลัวอยู่ เพราะการผลิตเหรียญโดยพลการมีโทษสถานเดียวกับกบฏ แต่เสี่ยวเย่โหก็บอกว่าหากเรื่องแดงขึ้นมา ผู้ที่เหมืองแร่คือโชชุน ผู้ล้อมเหรียญก็คืออ๋องเฉียนอันน้อย ผู้ไม่ยอมคือหวนชิวจิน พวกเราอย่างมากก็แค่ใช้เหรียญปลอมเพราะเข้าใจผิดเท่านั้น แต่เขาก็เตือนนางให้ระวังเสด็จแม่และพี่สามของนางเอาไว้ เพราะสนมเย่นั้นไม่ชอบให้ใครมาสร้างเรื่องรำคาญใจให้กับนาง แล้วเจ้าก็ดันเป็นคนชอบโอ้อวดเสียด้วยข้าเตือนเจ้าไว้ก่อนนะ หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปจากกลุ่มของเรา แล้วถูกฝ่าบาทลงโทษ จะเป็นการสร้างปัญหาให้กลุ่มสกุลเย่ได้ นางรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะที่จะไม่แพร่งพรายออกไป ตอนนั้นสุราหมดพอดีนางจึงเรียกหาเหล้าไหใหม่ หลงจู่เทียนก็เอาเหล้าชั้นดีเข้ามาบริการด้วยตัวเอง เสี่ยวเย่โหดูท่าทางจะชอบใจมาก แต่องค์หญิงสามก็บ่นว่ามีเหล้าดีแล้วไงหลิงปู้อีผู้นั้นยังจ่องหองใส่ข้า ดูสิเลือกมาสารพัดดันไปเลือกเอาหญิงไร้มารยาท พี่รองมักจะบอกให้ข้าอย่าไปหาเรื่อง แต่เมื่อข้าเห็นนางทุกครั้งก็ข่มใจเอาไว้ไม่อยู่ ขอสวรรค์เมตตาส่งให้นางมาอยู่ในมือข้าตามลำพังสักครั้ง ข้าจะทำให้นางรู้ว่าการอยู่รอดในวังนั้นยากเย็นเพียงใด วันต่อมาขณะที่เซ่าชางก็กำลังออกจากจวน นางก็พยายามมองหาหลิงปู้อี แต่เหลียนฝางก็ดักคอพูดไปว่า คุณหนูมองหาใครอยู่ วันนี้แม่ทัพหลิงไม่มารับไม่ใช่หรือเจ้าคะ แต่นางก็แถไปว่ากำลังมองหาท่านแม่อยู่ ปกติก่อนจะเข้าวังท่านแม่ต้องออกมาสั่งสอนให้ระวังมากมาย แต่พักหลังไม่เห็นท่านแม่สั่งสอนข้าเช่นเคยเลย เหลียนฝางจึงเอ่ยว่านั่นมันเมื่อก่อน แต่ตอนนี้คุณหนูมีฮองเฮาคอยสอนสั่งแล้ว นายหญิงจึงวางใจ เซาฉางก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ที่ท่านแม่ไม่ค่อยสนใจนางแล้วแต่ก็ยังฝืนพูดออกไปว่าความรู้สึกที่ไม่มีใครควบคุมมันดีอย่างนี้เองพูดแล้วก็รีบขึ้นรถม้าเข้าวังไปตามลำพัง เมื่อเข้ามาในวังเช้านี้นางดันไปเจอเข้ากับองค์หญิงสามพอดีองค์หญิงสามเห็นว่าปอดคนเพราะนางไม่มีหลิงปู้อีเคียงข้างแถมคนของตำหนักช้างชิวก็มีธุระอื่นกันหมดนางจึงแกล้งหาความเศร้าชางอ้างว่าลุกขึ้นทันทีหลังจากทำความเคารพโดยไม่ได้รอให้นางอนุญาตแล้วยังด่าว่านางอีกว่าเป็นคนไม่ประมาณตนในเมื่อเจ้าแสเข้าวังได้รับวาสนาก็ไม่ควรได้ต้องรับโทษสำหรับคนโลภนี้ด้วยว่าแล้วก็สั่งเด็กๆตบปากเศร้าชางตอนที่เศร้าชางกำลังขัดขืนพวกนางรับใช้ก็ใช้เท้าเหยียบซ้ำไปที่แผลเก่าตรงข้อมือของนางทำให้นางเจ็บปวดไม่น้อยพวกนั้นตบหน้านางไปหนึ่งครั้งแต่โชคดีที่ชายารัชทายาทเข้ามาเห็นเสียก่อนจึงรีบห้ามเอาไว้องค์หญิงสามไม่พอใจกล่าวหาว่านางกำลังจะขัดขวางการทำโทษสั่งสอนให้รู้จักมารยาทอยู่แต่พระชายาฉู่ก็แย้งว่าเซาฉางเข้าวังมาเรียนกับฮองเฮาเจ้าลงโทษนางเช่นนี้เท่ากับลบหลู่ว่าเสด็จแม่สั่งสอนไม่ดีงั้นหรือข้าคงไม่ต้องไปตอบเสด็จแม่ใช่ไหมว่าน้องสามกำลังสั่งสอนเซาฉางอยู่จึงทำให้ไปถึงตำหนักล่าช้า องค์หญิงสามจึงเอ่ยว่าพระชายาฉู่เข้าใจผิดแล้วเมื่อครู่เป็นการแค่ล้อเล่นต่างหากหาใช่การสั่งสอนไม่ในเมื่อเสด็จแม่ให้แม่นางเฉิงไปรับใช้ก็รีบไปสิว่าแล้วก็เดินมากระซิบขู่เศร้าชางว่าไว้ในงานเลี้ยงเราค่อยคุยกันใหม่จากนั้นก็เดินลอยหน้าลอยตาออกไปพระชายาฉู่พาเศร้าชางมาพักที่ตำหนักของนางก่อนแล้วใช้ผ้าประคบแผลที่ข้อมือให้นางพระชายาเอ่ยว่าเจ้าวางใจได้หากเรื่องนี้ถึงหูเสด็จแม่พระองค์ย่อมคืนความเป็นธรรมให้เจ้าแน่นอนแต่เศร้าชางกลับตอบว่าฮองเฮามีภารกิจมากมายนางไม่อยากให้พระองค์ต้องมาวุ่นวายเรื่องเช่นนี้อีกและนางเองก็ไม่อยากพึ่งหลิงปู้อีไปเสียทุกเรื่องนางอยากอยู่รอดด้วยตัวเองแล้วนางก็แอบถามว่าองค์หญิงสามก็แอบชื่นชอบแม่ทัพหลิงอยู่เช่นกันหรือพระชายาฉู่จึงเล่าว่าตอนเด็กๆนางไม่เหลียวแลเขาด้วยซ้ำต่อมาเขาแข็งแรงกำยำขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีเกียรติยศชื่อเสียงนางก็เลยชอบอาจจะไม่ได้ชอบตัวเขาเท่าไหร่แต่หลงไหลในหน้าตาและอำนาจก็เท่านั้นแล้วนางก็ยังเล่าอีกว่าตอนที่จือเฉิงเข้าวังมาใหม่ๆก็ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบปัญหาที่เจอเยอะกว่าเจ้าด้วยซ้ำข้ายังจำได้เขาถูกคนผลักตกไปกลางน้ำเกือบไม่รอดดีที่องค์รัชทายาทช่วยเขาขึ้นมาได้ สิ่งที่เขาชอบทำที่สุดคือลากพวกนางกำนัลและคนใช้ให้มาทานข้าวด้วย ตั้งแต่เล็กเขาไม่เคยนั่งทานข้าวพร้อมครอบครัวเลยสักมื้อ ตอนเด็กเขาจะไปงานโคมไฟในช่วงเทศกาลทุกปี ยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟสลัวสลัวโดยลำพัง อีกด้านหนึ่ง องค์รัชทายาทกำลังกล่อมจือเฉิงให้ปล่อยวางเรื่องที่เหวินชิวจินทำในวันก่อน แม่ทัพหวังชุนฝากเขามาขออภัยแล้ว เขาไม่อยากให้ทั้งสองผิดใจกัน เพราะล้วนแต่เป็นมือขวาและมือซ้ายของเขา แต่จือเฉิงก็บอกว่าเขาไม่ได้ผิดใจเรื่องนั้น แต่ที่ไม่อาจให้หวังชุนทำงานสำคัญได้ เพราะเขาไม่มีความสามารถเพียงพอจริงๆ แล้วเตือนให้องค์รัชทายาทรู้ฐานะของตนเองว่า ทรงเป็นรัชทายาทต้องแต่งตั้งคนตามความสามารถเท่านั้น จะแต่งตั้งคนตามความสัมพันธ์ไม่ได้ แล้วยังญาติผู้พี่พระชายาชู แม้จะไม่เก่งเรื่องยุทธ แต่วันๆเอาแต่สัมมเลเทเมา จะให้รับตำแหน่งหัวหน้าองครักษ์ตำหนักบุรพาได้อย่างไร ขอพระองค์รีบพิจารณาผู้ที่เหมาะสมแทนเถิด แต่องค์รัชทายาทก็อ้างว่าทุกคนล้วนเป็นญาติข้างมารดาและภรรยา อีกอย่างก็แค่งานง่ายๆ ว่าแล้วก็ชวนจือเฉิงให้ทานข้าวด้วยกันที่ตำหนักช้างชิว เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของใต้เท้าหัว แต่จือเฉิงก็ปฏิเสธ บอกว่ายังมีธุระต่อ แต่เมื่อองค์รัชทายาทบอกว่าเซาชางอยู่ที่ตำหนักบูรพากับพระชายาชู เขาจะไม่รอไปพร้อมนางหรือทำให้จือเฉิงถึงกับชะงัก ยอมมาตำหนักบูรพากับองค์รัชทายาท ตอนที่เขาเข้าไปเซาชางกำลังคุยกับพระชายาฉู่ว่า การเป็นสะใภ้ราชวงศ์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ตอนนี้นางต้องลุยน้ำไปพร้อมกับเขา นางอยากรู้เรื่องราวของเขา อยากรู้ว่าหลิงปู้อีเขาเป็นคนเช่นไร ที่นี่คือที่ที่เขาเติบโต ข้าอยากจะเดินในทางที่เขาเคยเดินด้วยตนเอง คำพูดของนางทำให้ทั้งองค์รัชทายาทและพระชายาถึงกับอมยิ้ม แล้วแซวจื่อเฉิงว่าสะใภ้เจ้าเป็นสตรีที่กล้าพูดจริงๆ ฝ่ายจื่อเฉิงเองก็แอบยิ้มเล็กน้อยที่เห็นว่าเซาชางก็ยังสนใจในเรื่องของเขาอยู่ เขาจึงขอล่วงหน้าไปงานเลี้ยงที่ตำหนักช้างชิวก่อน เพราะยังมีบางเรื่องที่ต้องกำชับนางว่าแล้วก็จะจูงมือนางออกไป แต่นางก็ทำสีหน้าเจ็บที่ข้อมือ เขาจึงเปิดดูเห็นรอยช้ำขนาดใหญ่ จึงเปลี่ยนมาจับมืออีกข้างหนึ่ง เขาพานางมาที่สวน ถามว่าไปโดนอะไรมาอีก แต่นางกลับต่อว่าเขาที่จะเอาความจริงใจคืนไป ยังมาเจอนางอีกทำไมกัน เขาก็อ้างว่านางต่างหากที่มาโผล่ที่ตำหนักบูรพา ทำให้เขาเจอเข้า เศร้าชางเลยพูดอย่างงอนๆว่าก็ดี งั้นต่อไปนางไม่โผล่หน้ามาให้แม่ทัพหลิงเห็นอีกแล้ว ว่าแล้วก็ทำท่าจะเดินหนีไป แต่หลิงปูอีก็รีบอุ้มนางขึ้นนั่งตรงระเบียงสวน แล้วถามด้วยความเป็นห่วงว่าใครทำเจ้า แต่นางก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบเขา เขาจึงเอ่ยปากว่าเช่นนั้นเขาจะสืบหาเอง แล้วก็กำชับนางว่าต่อไปอย่ามาที่วังบูรพาอีก อย่าได้ใกล้ชิดพระชายา แต่นางก็ถามว่าทำไมหรือ ในวังก็มีแต่พระชายาที่ไม่วางมาดเขาจึงเอ่ยว่าเจ้าเพิ่งจะเข้าวัง ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อะไรคือไม่วางมาด อะไรคืออำนาจ เรื่องในวังไม่ง่ายดายอย่างที่เจ้าคิด ใจคนดีหรือร้ายก็ใช่ว่าจะแยกแยะได้ในพริบตา หากไม่ขัดแย้งทางผลประโยชน์ ทุกคนย่อมยิ้มแย้มให้กันตำหนักบูรพาเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ข้าไม่อยากให้เจ้าเข้าไปพัวพัน เจ้าลืมเรื่องที่เจดีเยี่ยหุยไปแล้วหรือ เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงวงกว้าง หากไม่อยากถูกดึงเข้าไปพัวพัน เจ้าต้องอยู่ให้ห่างๆหน่อยจะดีกว่า แต่นางก็ยืนยันว่าในเมื่อข้าเป็นสะใภ้ของท่าน ทุกอย่างที่ท่านเผชิญข้าก็ย่อมต้องเผชิญด้วย ข้าจะค่อยๆทำความเข้าใจทีละนิดข้าต้องการรู้ว่าสามีในอนาคตของข้าเป็นคนเช่นไร เขามองนางอย่างซึ้งใจถามว่าที่เจ้าทำทุกอย่างก็เพื่อข้างั้นหรือ แต่นางก็ยังงอนอยู่บอกว่าไม่ใช่ นางทำเพื่อตัวเองต่างหาก หลิงปู้อีเขาจึงจับมือนางอย่างนุ่มนวลแล้วเอ่ยว่าได้ต่อไปเจ้าก็ทำตามที่ใจเจ้าต้องการ ส่วนตัวเขานั้นจะคอยปกป้องเจ้าเอง ทางด้านสนมเย่ตอนนี้นางกำลังจะนั่งเขียนตำราอย่างอารมณ์ดีอยู่ในห้อง องค์หญิงสามลูกสาวก็เข้ามาเฝ้าแล้วเอาปิ่นทองมาถวาย พระสนมเอ่ยออกไปว่าที่นางเสียใจที่สุดเพราะต้องติดตามฝ่าบาทเลยต้องเอาเจ้าไปฝากท่านอาเลี้ยงไว้ เขาเลี้ยงเจ้าอย่างจอมสมบัติแห่งป่าเขาไม่มีผิด ถึงได้ชอบเครื่องประดับที่ไร้รสนิยมเช่นนี้หากเจ้ารู้ภาษาเหมือนพี่รองและพี่สามสักครึ่งก็คงดี แล้วก่อนหน้าเจ้าก็ยังบ่นตำหนิฮองเฮาที่สั่งให้มัธยัสถ์จนเงินไม่พอใช้อยู่เลย แล้วนี่มีเงินใช้แล้วหรือ ไม่ใช่ว่าไปรับสินบนมานะ แต่องค์หญิงสามนางก็อ้างว่านางทำธุรกิจเหล้ากับสหายข้างนอกจึงพอมีเงินใช้บ้าง พระสนมก็ถามว่าเจ้านับเลขยังไม่เป็นด้วยซ้ำจะทำธุรกิจได้หรือข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะพูดความจริงหรือไม่ แต่ขอเตือนว่าอย่าทำเพื่อของเฉยๆพวกนี้ จนทำให้เสียชื่อสกุลเย่ของข้า แล้วต่อไปเข้าวังอย่าแต่งตัวแบบนี้อีก เป็นหงส์อยู่ดีๆกลายเป็นไก่ป่าไปซะงั้น หากไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ทำอะไรก็ไปซื้อคันช่องมาส่องดูตัวบ้าง แต่งตัวไปอวดพวกพ่อค้าจะมีประโยชน์อันใด เจ้าเป็นถึงองค์หญิงบารมีจึงจะเป็นหน้าเป็นตาที่สุดในชีวิตเจ้า แต่องค์หญิงสามนางก็อ้างว่าตอนนี้ทั้งวังประหยัดไปหมด จนฮูหยินพ่อค้าพวกนั้นยังแต่งตัวดีกว่านางเลย คงเป็นเพราะตำหนักฉางชิวที่เสียมเสด็จพ่อ พอพระสนมได้ยินก็ตำหนินางที่พูดกล่าวร้ายออกมาเช่นนี้ พระสนมบอกว่าทั้งฝ่าบาทและฮองเฮาทรงทำเพื่อเป็นตัวอย่างต่อใต้หล้า แล้วไล่ให้นางไปเตรียมตัวเพื่อเข้างานเลี้ยงเสีย ก่อนไปก็สั่งให้นางเปลี่ยนชุดเป็นสีอ่อนกว่านี้ เพื่อให้เกียรติการครบรอบวันตายของแม่ทัพหัวด้วย นางยังมิวายค่อนขอดลูกสาว ว่าตอนเกิดพี่รองข้าคงเอาสมองให้นางไปหมด จึงไม่เหลือมาถึงเจ้าเลยทำเอาองค์หญิงสามสะบัดหน้างอนหนีไปแทบไม่ทัน ภายในงานเลี้ยงทุกคนก็นั่งตามตำแหน่งของตนเอง องค์ชายห้าเอ่ยแซวเศร้าชางว่าไม่เจอกันหลายวัน ดูสีหน้าอิ่มเอิบขึ้นนะ นางก็โต้กลับไปว่าไม่เจอองค์ชายหลายวัน ไม่รู้อ่านตำราไปถึงไหน แต่เขาก็ไม่สนใจ เพราะอย่างไรเสด็จพ่อก็ไม่ทรงถามเรื่องการเรียนกับเขาอยู่แล้ว นางจึงโต้ไปว่าอ่านตำราก็ไม่แตกฉานเหมือนนางเลย เช่นนั้นในภายภาคหน้าก็ยิ่งไม่มีอะไรให้ฝ่าบาทต้องเอ่ยถึงนะสิทำให้เขารู้สึกหัวเสียที่โดนนางยอกย้อนเช่นนี้ นางหันมาถามจื่อเฉิงเบาๆว่าฝ่าบาทก็ดูเป็นคนดี หากตอนนั้นไม่เมาจนมีองค์ชายห้าออกมาก็ดีสินะ เขาตอบว่าพระองค์ก็ผิดพลาดได้ ดังนั้นจึงชดเชยให้ตอนหลัง จึงมีเพียงแค่หนึ่งฮองเฮาหนึ่งพระสนม และเฉาฉางซือกงกงเท่านั้นที่อยู่ข้างกาย ต่อมาทั้งองค์หญิงรองและชายาองค์ชายห้าก็หันมาคุยกับเซาชางว่า นางรู้สึกชอบพอเซาชาง วันหลังก็มาที่จวนของพวกนางบ่อยๆสิ จะได้สนิทสนมกันไว้ แต่องค์ชายสามก็ทำทีเป็นหัวเราะคำขึ้นมาเอ่ยว่า ตอนจื่อเฉิงเข้าวังมาใหม่ๆ มีแต่คนไม่ชอบเขา แต่ดูตอนนี้สิ องค์หญิงห้าจึงเอ่ยขึ้นว่าจื่อเฉิงโตมาในตำหนักฉางชิว คนที่ไม่ชอบเขาต้องไม่ใช่ลูกของเสด็จแม่ฮองเฮาอย่างแน่นอน ย่อมเป็นลูกของเสด็จแม่สนมเย่มากกว่า แต่นางก็ถูกองค์หญิงรองปามว่า พวกเราล้วนเป็นลูกของเสด็จพ่อ เติบโตมาด้วยกัน จื่อเฉิงกับพวกเราล้วนเป็นพี่น้อง จะมีแบ่งแยกตำหนักเสด็จแม่ฮองเฮากับเสด็จแม่สนมที่ไหนกัน แต่ในตอนนั้นกงกงก็เข้ามารายงานว่า พระชายาของอ๋องรุ่หยางมา เมื่อนางเข้ามาก็เอ่ยขอโทษที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ฝ่าบาทกำลังจะสั่งเด็กๆให้เตรียมที่นั่งให้นาง แต่นางก็ถือวิสาสะไปนั่งลงตรงที่ที่เป็นของสนมเย่ เพราะเห็นว่ามันว่างอยู่ และตรงนั้นก็อยู่ตรงหน้าเส้าชางพอดี นางเริ่มเปิดคารม เอ่ยกล่าวหาเศร้าชาง ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้อี้ซางหลานสาวของนางต้องไปถือศีลที่วัด แล้วยังกล่าวหาจื่อเฉิงที่อกตัญญูไม่พาสะใภ้ไปคารวะสกุลนางชุนอี้ผู้เป็นแม่ทำให้จื่อเฉิงตวาดตอบไปว่าท่านแม่ข้ายังอยู่ด้านนอกหาใช่นางชุนอี้ไม่ข้ายังไม่เคยพาแม่นางเฉิงไปหาท่านแม่ของข้าใหญ่ข้าต้องพานางไปหาชุนอี้และญาติรู้จักด้วยทำเอาฮ่องเต้ทำหน้าปวดหัวเข้าไปใหญ่ระหว่างที่ทั้งสองกำลังปะทะคารมกันอยู่ในตอนนั้นก็มีเสียงขานว่าพระสนมเย่มาสีหน้าฮ่องเต้ก็เปลี่ยนไปทันทีมีอาการเหมือนจะยิ้มแย้มขึ้นมาเพราะตัวช่วยของเขามาแล้วสนมเย่นางเข้ามายืนตรงหน้าชายาอ๋องรุ่ยางแล้วกล่าวทักทายท่านอาสะใภ้พร้อมกับบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของนางชายาอ๋องบ่นว่าก็ไม่นึกว่าพระสนมจะมางานเลี้ยงด้วยนางจึงถือวิสาสะนั่งแทนแต่พระสนมก็แย้งว่าเดิมก็ไม่คิดจะมาแต่พอได้ข่าวว่าพระชายามา นางกลัวว่าจะไม่มีใครคุยด้วยจึงต้องออกมาเพื่อคุยเป็นเพื่อนชายาอ๋องจึงต้องยอมขถิบไปนั่งด้านข้างๆแทนแต่ก็ยังอ้างว่านางน่ะอาวุโสกว่าพระสนมจึงเอ่ยว่าหากนับอาวุโสงั้นท่านก็ไม่ไปนั่งแทนที่ฮ่องเต้เสียเลยเป็นไงพระสนมเย่หันไปทางองค์หญิงสามเอ่ยว่าข้ามาช้าเจ้าไม่ได้ก่อเรื่องใช่ไหมถ้าเจ้าก่อเรื่องจะให้ฝ่าบาทเรียกศักดินาและบ่าวรับใช้คืนดูสิไม่มีเงินทองแล้วเจ้าจะใช้ชีวิตอย่างไร องค์หญิงรองจึงเอ่ยแก้ตัวแทนน้องว่านางไม่ได้ทำอะไรพระสนมเย่ก็ตำหนินางอีกคนว่าอย่าพูดมากหากปกป้องน้องเจ้าอีกข้าจะกลับไปขอพรให้เจ้ามีบุตรสาวที่โง่เขลาเช่นน้องสามของเจ้าขณะที่พระสนมกำลังพูดกับองค์หญิงรอง เศร้าชางก็พยายามเบี่ยงตัวให้พ้นทางเพราะนางดันนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างสองคนนั้นพอดีงานนี้พระชายาชูขององค์รัชทายาทก็เอ่ยเสริมว่าเสด็จแม่พูดถูกต้องเมื่อก่อนเนี้ยองค์หญิงสามทำผิดเสด็จพ่อก็ลงโทษแล้วเสด็จแม่อย่าโทษนางอีกเลยแต่สนมเย่ก็หันมาทำตาขวางใส่และบอกให้พระชายาดูแลเรื่องของตนให้ดีก่อนรอเป็นฮองเฮาเป็นแม่ของแผ่นดินก่อนค่อยมาสั่งสอนข้าก็ยังไม่สาย ทำเอาพระชายาฉู่ถึงกับนั่งสะอื้นไห้ที่โดนตำหนิเช่นนี้รัชทายาทต้องหันไปปรามนางให้เงียบเสียงอย่าได้ร้องไห้พระชายาอ๋องจึงตำหนิพระสนมว่านางปากคอเราะร้ายทำเอาเด็กๆเสียขวัญไปหมดแล้วแต่นางก็โต้ไปว่าบุตรธิดาทุกคนล้วนเป็นลูกฝ่าบาทจึงต้องสั่งสอนหน่อยคนเป็นพ่อแม่ไม่ได้หวังให้พวกเขาน่ะมากกตัญญูมากหรอกแค่ไม่เหลวไหลก็พอแต่ก็นั่นสินะหลานสาวท่านก็ไม่เคยคำนึงถึงพ่อแม่ วันๆเอาแต่ร้องไห้โวยวายอยากจะแต่งงาน ตอนนี้ทำเสียจนตัวเองต้องไปอยู่อารามสารชัยเสียแล้ว แล้วพระสนมก็เอ่ยถามเศร้าชางว่านางคือสะใภ้ของคุณชาย11ใช่ไหมทำเอาเศร้าชางร้อนๆหนาวๆไม่รู้ว่าจะโดนตำหนิอย่างไร พระสนมสั่งให้นางเงยหน้านั่งตัวตรง นางจึงรีบเงยหน้าตามคำสั่งทันที พระสนมถามนางว่าเหตุใดจึงนั่งเจียมเจียมเช่นนี้ กินไม่อิ่มหรือเศร้าฉางได้แต่พยักหน้ารับเบาๆ องค์หญิงฮาเห็นดังนั้นจึงพยายามจะพูดแทรกเพื่อจะหยามเศร้าชาง แต่ก็ถูกพระสนมเย่ปรามเอาไว้ แล้วยอกย้อนว่านางมีสภาพเหมือนผีสาง ขอบตาคล้ำดำเมื่อคืนคงจะเสวนากับที่ปรึกษาพวกนั้นทั้งคืนสิ สภาพเจ้าจะแต่งเข้าสกุลเย่ได้อย่างไร ต่อไปตอนกลางคืนก็อยู่ตามลำพังให้มากหน่อยทำให้องค์หญิงห้าไม่พอใจ ลุกออกไปโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตทันที พระชายาอ๋องจึงตำหนินางว่าทำไมใจร้ายเช่นนี้ พระสนมจึงเอ่ยว่าแค่สั่งสอนธิดาใหญ่ต้องตำหนินางด้วย ใช่สิ อาสะใภ้ไม่ค่อยชอบข้าชอบแต่ฝ่าบาท แต่ตอนฝ่าบาทเป็นเด็กอาสะใภ้ก็ไม่ชอบ ต่อมาฝ่าบาทเริ่มทรงพระปรีชา เริ่มสะสมอำนาจ อาสะใภ้ถึงได้รักใคร่เอ็นดูฝ่าบาท พระชายาอ๋องจึงกล่าวหาว่านางกำลังจะยุยงให้ข้ากับฝ่าบาทเข้าใจผิดกัน พระสนมเย่จึงไล่ราชบุตรเขยและองค์หญิงออกจากห้องไปก่อน เพราะเรื่องที่นางจะเล่าต่อไปนี้เป็นความลับของครอบครัว เมื่อพวกเขาออกไปกันแล้ว พระสนมเย่ก็เล่าเรื่องในอดีต ที่องค์หญิงใหญ่ตั้งครรภ์ร่างกายอ่อนแอ อาสะใภ้ไม่ยอมให้ยืมเงินซื้ออาหารและของบำรุง อาการหนาว จนฝ่าบาทต้องขึ้นเขาไปล่าสัตว์ หวังเพียงจะเอาหนังสัตว์มาให้พี่หญิงใหญ่ รอจนฝ่าบาทถูกท่านพี่หัวทรง ตามกลับฝ่าบาทก็หนาวเหน็บไปทั่วร่าง ต่อมาท่านพี่หัวทรงออกเงิน ออกแรงบำรุงครรภ์ขององค์หญิงใหญ่ รักษาไข้หนาวของฝ่าบาทจนหายดี ชายาอ๋องก็แย้งว่าไม่ใช่ว่านางจะไม่ให้ยืม แต่ตอนนั้นท่านอาของพวกเจ้าไม่กลับมาหลายเดือน ข้าก็ต้องเก็บไว้ใช้บ้าง พระสนมเย่จึงหันมาบอกจื่อเฉิงว่า ท่านลุงเจ้าจากไปไว สกุลหัวเหลือเพียงแค่เจ้าเป็นทายาทคนเดียว ข้ากับฝ่าบาทล้วนคอยให้เจ้าแต่งงานมีลูกโดยเร็ววัน จะได้มีคนจุดธูปเทียนให้ตระกูลท่านลุงเจ้า ส่วนเรื่องที่มีคนพยายามจับผิดสะใภ้เจ้านั้นล้วนเป็นแค่การผายลม จื่อเฉิงจึงหันมาแล้วก็คารวะทำความเคารพและรับคำของพระสนมเย่จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 30 ค่ะ โอ้โห พระสนมเย่นะคะ ถูกใจคน <laughs> ทั่วใต้ล่ามากเลยค่ะ โอ้โห ท่านแรงนะคะ แต่ว่าแรงแล้วก็พูดได้ตรงใจนะคะ แล้วก็แบบเสียบเข้าไปฉึกๆนะคะ ที่ใบหน้าเลยเรียกได้ว่า ตอกหน้าของชายาอ๋องลู่หยางไปเต็มๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นตอนที่ 30 ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะสำหรับตอนที่ 31 เป็นต้นไปค่ะ ก็ต้องรอทางประเทศจีน on air ก่อนนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ เราพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ